วันนี้ที่พระบรมมหาราชวังซึ่งเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 โดยที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีบุคคลสำคัญนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและพันเอกหญิงท่านผู้หญิงจิตรวดีจุลานนท์พร้อมด้วยคณะองคมนตรีและคู่สมรส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีและคณะคู่สมรส พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รวมทั้งประธานวุฒิสภาศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญอัยการสูงสุดและคณะทูตานุทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ส่วนที่ศาลาสหทัยสมาคมมีปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพรวมถึงข้าราชการและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.สมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมแม่บ้านมหาดไทยสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยหน่วยราชการในพระองค์ 904 มูลนิธิชัยพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปร.สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์กรมการทหารสื่อสารและราชสกุลต่างๆนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมลงนามถวายพระพร และนอกจากนี้ที่บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าศาลาสาไทยสมาคมมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรโดยเป็นสมุดปกหนังสีเหลืองสีประจำวันพระบรมราชสมภพมีตราพระบรมาภิไธยวปร.ระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด